Angela mm2 นะคะ เป็น mm2 ที่เป็นแมปฆาตกรลึกลับนะคะ ที่เป็นของปลอมค่ะ อันนี้ได้อยู่ในโทรศัพท์นะคะ อันนี้อีก account หนึ่งค่ะ อันนี้ account จริง จริงเหรอมั้ง <laughs> อู้อย่านะ
ความผิดโวหารในชีวิตของเจ้าคือการ
อย่านะ อย่า
ข้าหนักตัว ถ้าเดินเข้าไปมีความสุข เจอแบบนี้ไม่ต้องสู้รู้
ไม่อยู่สักเลย โอ้สีมือกากนี่ โอ้ยยังไม่โดนเลย คือจะบอกว่า ทำไมถึงยังไม่โดนนะคะ ยังอยู่ในโทรศัพท์ค่ะ อันนี้ก็ part one นะคะ ไม่ใช่ part one สิ ก็ part หนึ่งนั่นแหละ อันนี้ก็ จะลาไปแค่นี้นะคะขี้เกียจพูดแล้วไม่มีอะไรพูดเลย บ๊ายบายค่ะ